ทีนี้นะครับเรามาต่อกันในแนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะครับ ปริมาณใดต่อไปนี้เป็นหน่วยฐานทั้งหมดนะทีนี้เราก็มาดูเลยนะครับว่าหน่วยฐานทางฟิสิกส์มีอะไรบ้างเนาะพี่ๆเขียนให้ดูเลยแล้วกันนะครับได้แก่ความยาวนะความยาวนะครับเราจะมีหน่วยเป็นเมตร ถ้าเกิดเป็นเซนอยู่เนี่ยถ้าเกิดอยากให้เป็นหน่วยฐานเนาะน้องต้องเปลี่ยนให้เป็น เมตรนะครับต่อมามวลนะครับ มวลหรือสัญลักษณ์เป็นตัว M นั่นแหละทางฟิสิกส์เนาะมีหน่วยเป็น กิโลกรัมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัว M เล็กอันนี้เป็น เค จี นั่นเอง นะครับถัดมานะครับเวลา สัญลักษณ์ก็คือตัว T นั่นเองนะ มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับหรือตัว second s เล็กนั่นเองนะครับต่อมานะครับเป็น กระแส ไฟฟ้านะครับสัญลักษณ์ นะครับจะเป็นตัว I ใหญ่เนาะ มีหน่วยเป็นแอมแปรนั่นเองนะครับ หรือ เขียนว่าเป็น A ใหญ่ก็ได้ นะครับต่อมาอุณหภูมิ อุณหภูมิทางฟิสิกส์เนี่ย สัญลักษณ์ก็คือตัว temperature นะครับคืออาจจะเป็นตัว T ใหญ่ก็ได้ เนาะนะครับอุณหภูมิหน่วยเป็นเคลวิน นะครับสัญลักษณ์คือตัว K นั่นเองนะครับต่อมาเป็นความเข้ม ของการ ส่องสว่าง นะครับ หน่วยเป็นแคนเดลานะครับแคนเดลาหรือ ซี ดี เล็กนั่นเองนะครับต่อมาปริมาณสาร ปริมาณสารเนี่ยหน่วยจะเป็นโมลนะครับ หรือ เอ็ม โอ แอล นั่นเองนะครับทีนี้มาดูคำถามข้อนี้นะ ปริมาณใดต่อไปนี้เป็นหน่วยฐานทั้งหมดหน่วยฐานมีกี่หน่วยเอ่ยลองนับซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมีทั้งหมด เจ็ดหน่วยนั่นเองนะครับมีเจ็ดหน่วยก็มาดูครับมวลความยาวแรง คือมวลกับความยาวนี่ใช่แต่ว่าแรงนี้ไม่ใช่นะครับทีนี้มาดูข้อที่สองย่อยกันนะครับระยะทางกับความยาวเนี่ยหน่วยเดียวกันนะครับระยะทางนี้ก็คือเป็นหน่วยมูลฐานนั่นเองนะครับพื้นที่พื้นที่นี้ไม่ใช่นะครับเพราะในนี้ไม่มีพื้นที่เนาะปริมาตรก็ไม่ใช่ต่อมาข้อที่สามครับมวลใช่เลยนะครับมีอยู่ในข้อที่สองย่อยเนาะกระแสไฟฟ้ามีครับอยู่ตรงนี้ครับอันที่สี่เนาะปริมาณสารอันสุดท้ายเลยใช่เลยนะครับต่อข้อสามใช่ทุกอัน ต่อมาอุณหภูมิใช่นะครับมุมมุมมีไหมครับมุมในนี้ไม่มีนะครับพลังงานไม่ใช่นะครับ ฉะนั้นข้อยี่สิบเอ็ดก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเองนะครับผมทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบสองกันเลยนะครับหน่วยในข้อใดเป็นหน่วยเสริมหน่วยเสริมนี่ก็คือหน่วย ที่มาจากวิชาอื่น เช่น คณิตศาสตร์ ก็คือเป็นหน่วยของมุมเนาะนะครับหน่วยของมุมในที่นี้ก็คือหน่วยเป็นเรเดียนนั่นเองตอบข้อที่หนึ่งไปเลยจำไว้นะครับหน่วยที่เอาไว้ใช้วัดมุมเนาะ ส่วนเมตรต่อวินี้ฟิสิกส์นะครับเฮิร์ตก็ฟิสิกส์เคลวินก็ฟิสิกส์นะครับเป็นหน่วยที่มาจากวิชาคณิตศาสตร์เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับผมทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบสามกันต่อเลยนะครับหน่วย เอส ไอ ในข้อใดเป็นหน่วยฐานทั้งหมดอันนี้คือเขาจะเอาหน่วย เอส ไอ เลยนะหน่วยคือหน่วยอะ หน่วยที่อยู่ข้างหลังแต่มาดูข้อยี่สิบเอ็ดเมื่อกี้เป็นปริมาณนะปริมาณปริมาณคือตัวที่อยู่ข้างหน้านะตรงนี้เขาเรียกว่าปริมาณ ข้างหลังนี้เรียกว่าหน่วย นะครับ ยี่สิบสามก็เช่นกันเนาะข้างหน้าเรียกว่าปริมาณ ข้างหลังเรียกว่าหน่วย นะครับเขาถามว่าหน่วยหน่วยก็คือดูตัวหลังเนาะว่าข้อไหนเป็นหน่วยฐานทั้งหมดนะครับก็มาดูเลย แอมแปร์ใช่ไหมครับหน่วยฐานไหมอยู่ครับตัว A ใหญ่สัญลักษณ์เคลวินคือตัว K แคนเดล่า ซี ดี โมใช่ครับตอบข้อหนึ่งเป็นหน่วยฐานทั้งหมด ต่อมาข้อที่สองนะครับองศาเซลเซียสนี่ไม่ใช่หน่วยฐานเนาะเรเดียนก็ไม่ใช่หน่วยฐานเพราะเรเดียนเป็นหน่วยเสริมนั่นเองนะครับคูลอมก็ไม่ใช่ นะครับ ก็กาทิ้งเลย มีอย่างเดียวเลยที่ตัวเป็นเมตรแต่เขาถามว่าเอาหน่วยฐานทั้งหมดนะครับทีนี้มาดูข้อที่สามนะครับข้อที่สามใช่ไหมฮะข้อที่สามกิโลกรัมใช่เลยนะครับโอไม่ใช่เนาะลูเมนไม่ใช่ปาสคาลไม่ใช่วินาทีใช่นะครับโวลต์ไม่ใช่เวเบอร์ไม่ใช่ลักไม่ใช่เนาะหน่วยฐานคือต้องอยู่ในเจ็ดหน่วยนี้นั่นเองนะครับถึงจะเรียกว่าหน่วยฐานนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมถัดมาเลยมาดูข้อที่ยี่สิบสี่กันเลยนะครับปริมาณสี่คูณสิบกำลังลบเจ็ดเมตร เมื่อใช้คำอุปสรรคที่เหมาะสม ควรเป็น ข้อใด นะครับ ทีนี้มาดูนะครับแต่ละอันเนี่ย เป็น มิลลิพิโคไมโครนาโนนะครับตามลำดับเลยนะครับทีนี้ สิบกำลังลบเจ็ดเนี่ยใกล้เคียงกับหน่วยไหนมากที่สุดก็มาดูทีละหน่วยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้จดหน่วยที่เราแบบเจอกันบ่อยมากๆจริงๆเลยนะครับสำหรับคนที่จำ เยอะๆไม่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวจดตามพี่ไปเลยละกันนะครับ หน่วยที่เราใช้หลักๆเลยก็ได้แก่กิโลครับ กิโล สัญลักษณ์คือตัว K เนาะคือสิบกำลังสาม นะครับเมกะครับ ตัว M ใหญ่นะครับสิบกำลังหกนะครับเซนติฮะ สิบกำลังลบสองนะครับ มิลลิครับ ตัว m เล็กนะฮะสิบกำลังลบสามนั่นเองนะครับต่อมาไมโครครับ ไมโครสัญลักษณ์คล้ายๆตัว U เนาะแต่มีหางยาวๆหน่อยนะครับเป็นสิบกำลังลบหกนั่นเองนะครับต่อมานาโนฮะ นาโนคือ n เล็กนะครับคือสิบกำลังลบ เก้านั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นพิโคนะครับพิโคคือตัวแปร p เล็กนะครับคือสิบกำลังลบ สิบสองนั่นเองนะครับทีนี้มาดูนะครับสิบกำลังลบเจ็ดเนี่ยใกล้เคียงกับตัวมันไหนมากที่สุดครับ ใกล้เคียงกับตัวสิบกำลังลบหกมากที่สุดก็คือในที่นี้ก็คือตัว ไมโครนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับพี่พีจะลองเปลี่ยนหน่วยให้เป็นไมโครเมตรดูนะฮะอันนี้ดูเป็นเมตรอยู่ใช่ไหมฮะเราต้องการเช็คว่าเป็นไมโครไหมเพราะว่าไมโครเนี่ยใกล้เคียงกับสิบกำลังลบเจ็ดมากที่สุด ในที่นี้ไมโครคือสิบกำลังลบหกนะครับถ้าเกิดเราต้องการอะไรนะครับให้เราคูณตัวนั้น ส่วนด้วยตัวนั้นเข้าไป นะครับต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้ ที่เหลือตัดหน่วยทิ้งอย่างนี้ฮะ จบนะครับแทนค่าเลยครับไมโครคือสิบกำลังลบอะไรฮะอันนี้เหลือข้อมูลเหลือไมโครเนาะเราต้องการให้เราวงกลมไว้อย่างนี้นะฮะ ไมโครคือสิบกำลังลบ หกนั่นเองนะครับมาจากตรงพี่พีทบอกให้จำเมื่อสักครู่นี้นะครับดังนั้นก็จับตัวเลขนั้นนะฮะมารวมกันไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นไมโครเมตรเนาะ จากนั้นนะครับให้เราคิดเลขเลยนะครับกำลังติดลบเนี่ยย้ายขึ้นไปนะฮะกำลังก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองนะครับลบ กำลังติดลบเนาะย้ายขึ้นไปนะครับกำลังก็จะกลายเป็นบวกหกเนาะมาจากสมบัติเลขกำลังนะครับที่ว่า a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n หรือ a กำลัง n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลังลบ n นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสมบัติของเลขยกกำลังนั่นเองนะครับกำลังติดลบให้เรากลับเศษเป็นส่วนเนาะ อย่างเช่นกรณีนี้ก็เช่นกันนะครับพี่พีย้ายกำลังขึ้นไปเนาะกำลังก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นไมโครเมตรเนาะทีนี้นะครับฐานเหมือนกันคูณกันเราเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณสิบกำลังลบหนึ่งไมโครเมตรนั่นเอง จากตรงนี้นะครับฐานเหมือนกันคูณกันนี้มาจาก เลขกำลังเช่นกันนะครับอ่าอย่างนี้นะอันนี้คือสมบัตินะครับก็คือ a กำลัง m คูณ a กำลัง n ถ้าฐาน a เหมือนกันเนี่ยเราจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยนะครับแต่ฐานต้องคูณกันเท่านั้นนะนะครับในที่นี้บวกกันได้ลบหนึ่งไม่มีคำตอบนะครับให้เราเลื่อนจุดนะครับ สิบกำลังลบหนึ่งเนี่ยคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับให้เราจำเข้าไปเลยนะครับฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สามนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้เนาะให้น้องดูว่าใกล้เคียงกับตัวแปรไหนมากที่สุดสำหรับตัวเลขยกกำลังตัวนี้นะครับใกล้เคียงกับ คำอุปสรรค คำไหนมากที่สุดนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูข้อที่ ยี่สิบห้า กันต่อเลยนะครับกำลัง สิบกำลังเจ็ดเนี่ย ควรใช้ คำ อุปสรรคในข้อไหนใกล้เคียงที่สุดแล้วก็มาดูนะครับสิบกำลังเจ็ดเนี่ยใกล้เคียงกับตัวไหนมากที่สุดครับในที่นี้ สิบกำลังหกเห็นไหมครับใกล้เคียงกับที่พี่พีทให้จดไปนะครับสิบกำลังหกดังนั้นนะครับพี่พีทก็เอาโจทย์นั้นนะฮะ มาใส่ก่อนเนาะหน่วยเป็นวัตต์ W นะครับ ต้องการเปลี่ยนเป็นเมกะวัตต์นะครับลองดูนะพี่พีทก็เลยคูณเมกะวัตต์เข้าแล้วก็หารด้วยเมกะวัตต์ออกต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้ที่เหลือวัตต์ตัดทิ้งนะครับแล้วก็มาใส่เลยนะ สามจุดเจ็ดห้า คูณ สิบกำลังเจ็ดวัตต์ตัดทิ้งแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเมกะวัตต์ ที่เราต้องการอยู่ให้เราวงกลมไว้เพราะเราต้องการตัวแปรที่อยู่ด้านบนเนาะหรือหน่วยที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับเมกะคือ สิบกำลัง หก นั่นเองนะครับจากนั้นนะรวบตัวเลขมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะกลายเป็นเมกะวัตต์นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นไงฮะ ฐานเหมือนกันหารกันอยู่เห็นไหมฮะหารกันอยู่เนาะเราจะเอาเลขชี้กำลังมา ลบกันนั่นเองนะครับเป็นเจ็ดลบหก เมกะวัตต์นั่นเองนะฮะเจ็ดลบหกเนาะก็จะกลายเป็น สามจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ เมกะวัตต์เนาะอย่าลืมนะครับฐานเหมือนกันหารกัน นี่เรามีนิยามนี้นะครับฐานเหมือนกันหารกัน เราจะเอาเลขกำลังมา ลบกันนั่นเองก็จะเป็นสมบัติข้อนี้ของเลขยกกำลังนั่นเองนะครับต่อมา สามจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ก็เวลาคูณ สิบ นั้นนะครับทศนิยมเนี่ย ก็จะเลื่อนถอยหลังมาหนึ่งตำแหน่งเนาะก็จะกลายเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์นั่นเอง นะครับผม หรือว่าเวลาคูณ สิบ นั้นนะครับค่าตัวเลขนี้ก็จะมากขึ้น นะครับเวลาคูณ สิบ เข้าไปเนาะค่าข้างหน้าจะมากขึ้นจาก สามจุดเจ็ด ก็เปลี่ยนเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า พอคูณ สิบ ค่าจะมากเพิ่มขึ้นอีก สิบ เท่านั่นเองนะครับค่าจะมากขึ้นนะไม่ใช่คูณ สิบ ปุ๊บค่าน้อยลงนี้ผิดนะครับผม ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตรงกับข้อที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับทีนี้เรามาต่อกันแนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบหก กันเลยนะครับมวล ห้าร้อย เมกะกรัมเป็นกี่ไมโครกรัมนะครับก็คือข้อนี้เนี่ยเปลี่ยนจากเมกะเนาะ เมกะกรัมต้องการไมโครกรัมใช่ไหมฮะให้เราคูณไมโครกรัม ส่วนด้วยไมโครกรัมเข้าไป วิธีการเปลี่ยนนั้นนะครับก็คือเราจะมีวิธีการว่า ต้องการ อะไรนะครับ ให้ คูณเข้า และ หาร และ หาร ออก ด้วย ตัว นั้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นข้อนี้เนาะพี่พีต้องการไมโครกรัมใช่ไหมฮะพี่ก็คูณไมโครกรัมส่วนด้วยไมโครกรัมเข้าไปนั่นเองนะครับต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้นะที่เหลือครับ G เหมือนกันตัดทิ้งได้นะครับก็มาดูต่อเลยนะครับเมกะคือสิบกำลังอะไรเอ่ย เมกะคือสิบกำลังหกเนาะ นะครับ อ่ะ ทีนี้ไมโครตรงนี้เราต้องการอยู่ให้เราติดไว้ก่อนนะฮะคูณด้วยเนาะไมโครข้างล่างนะครับไม่ต้องการนะเอาออกเลยเอาตัว prefix นี้ออกไปนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจากนั้นนะครับพี่พีทก็เลยรวบตัวเลขมาอยู่ด้วยกันเวลารวบตัวเลขอยู่ด้วยกันนั้นนะครับเครื่องหมายคูณเราไม่ต้องไปเขียนแล้วนะเพราะว่าเราตรงนี้มารวมกับตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับก็ กำลังติดลบหกใช่ไหมครับพี่ย้ายกำลังขึ้นไปเลยเนาะกำลังก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองนะครับจากสมบัติเลขยกกำลังนั่นเองนะครับก็มีสูตรว่า a กำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a กำลัง n นั่นเอง นะครับในกรณีที่กำลังติดลบเนี่ยให้เรากลับเศษเป็นส่วนได้นะครับผม อันนี้ก็กลายเป็นห้าร้อยคูณสิบกำลัง สิบสอง ไมโครกรัมนั่นเองนะครับดูก่อนมี choice ป่ะไม่มี choice นะครับดังนั้นน้องต้องเลื่อนจุดนะครับห้าร้อยอาจจะเกิดจากห้าคูณสิบกำลังสองเนาะเพราะว่าสิบกำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับ อันนี้ฐานเหมือนกัน คูณกันเนาะเอาเลขกำลังมา บวกกันไปเลยนะครับฐานเหมือนกันคูณกันแล้วเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับผม อันนี้ก็กลายเป็นห้าคูณสิบกำลังสิบสี่นะครับไมโครกรัมนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับผม ถัดไปเลยนะครับไปดูข้อที่ยี่สิบเจ็ดเลยสำหรับข้อนี้นั้นนะครับจะเป็นหน่วยของตารางเซนติเมตรต้องการเปลี่ยนให้เป็นตารางเมตรตารางเซนติเมตรเนี่ยภาษาอังกฤษเขียนเป็น ซี เอ็ม กำลัง สองนั่นเองครับส่วนตารางเมตรเป็น m กำลังสองเนาะ คือ ซี เอ็ม เนี่ยจริงๆอะครับที่มาก็คือเราต้องใส่วงเล็บไปด้วยนะเพราะจริงๆแล้วก็คือ ซี เอ็ม ทั้งหมดกำลังสองแต่เขาละไว้ในฐานที่เข้าใจคือ ซี เอ็ม กำลังสอง นะครับดังนั้นนะครับสำหรับอันนี้เนาะพี่ๆก็ใส่ ซี เอ็ม ลงไปเลยแต่เป้าหมายเราต้องการ เมตรกำลังสองส่วนด้วยเมตรกำลังสองเองเพราะเราต้องการเมตรกำลังสองใช่ไหมฮะให้เราคูณเข้าและหารออกในตัวนั้นเนาะต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้ อย่างนี้เลยนะครับจากนั้นเนาะตรงนี้ครับตารางเซนให้น้องใส่วงเล็บเข้าไปด้วยนะ นะครับจะได้ดูง่ายๆเนาะเพราะจริงๆแล้วนะครับตัว C คือสิบกำลังลบอะไรเอ่ยลบสองนั่นเองนะครับเซนติเนาะ m ทั้งหมดกำลังสอง ต้องการอะไรนะครับคูณเข้ารหัสออกด้วยตัวนั้นนะครับต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้ นะครับจากนั้นนะครับให้เรากระจายกำลังสองเข้าไปข้างในวงเล็บกันเลยอย่างนี้เลยนะครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบสี่ m เจอกำลังสองก็กลายเป็น m กำลังสองเนาะ คูณด้วย m กำลังสองส่วน m กำลังสองตรงนี้ให้เราวงกลมไว้นะครับที่เหลือตัด หน่วยทิ้งไปเลย นะครับก็ได้เหลือเป็นห้า ห้าร้อยนี้พี่เปลี่ยนเป็นสิบ ห้าร้อยนี้พี่พีทอาจจะเปลี่ยนเป็นห้าคูณสิบกำลังสองก็ได้เนาะเราก็คูณสิบกำลังลบสี่อันนี้ก็กลายเป็น m กำลังสองนั่นเองนะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันแล้วเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันไปเลยนะครับอย่างนี้เลยนะสองบวกลบสี่ก็กลายเป็นลบสองตาราง เมตรนั่นเองนะครับผมสำหรับข้อนี้นะก็เลยตอบข้อที่หนึ่งไปเลยนะครับหลักการในการทำก็คือต้องการอะไรนะครับให้เราคูณเข้าและหารออกด้วยตัวนั้นนะครับตัว c คือสิบลบสองนะ กระจายกำลังสองเข้าไป ทั้งกำลังลบสองแล้วก็ทั้ง m ด้วยนะครับ กระจายกำลังสองเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นลบสี่เนาะลบสองคูณสองเป็นลบสี่ m เจอกำลังสองก็กลายเป็น m กำลังสองนะครับตัดกันเลย จากนั้นฐานเหมือนกันคูณกันแล้วเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับไปดูข้อที่ยี่สิบแปดกันเลยนะครับน้ำหนึ่งกรัมต่อ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ มีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ คือคำถามถามหา หนึ่งกรัมต่อลูกบาศก์เซนนะครับลูกบาศก์เซนนี่ก็คือ ซี เอ็ม กำลังสามหรือที่มาจริงๆก็คือต้องมีวงเล็บด้วยนะครับอย่างนี้นะ อ่าอันนี้คือที่มาจริงๆนะครับต้องการอะไรฮะต้องการกิโลกรัมใช่ไหมฮะพี่พีก็เลยต้องคูณกิโลกรัมส่วนด้วยกิโลกรัมต้องการอะไรครับลูกบาศก์เมตรพี่พีก็เลยต้องคูณลูกบาศก์เมตรส่วนด้วยลูกบาศก์เมตรเข้าไป แต่จริงๆแล้วเขาถามหากิโลกรัมต่อต่อคือมาทำอะไรกันครับหารกันนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่พี่พีต้องการนั่นเองนะครับกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ ทีนี้นะครับ สำหรับ ซี เอ็ม กำลังสามนั้นนะครับพี่พีอาจจะใส่วงเล็บตรงนี้เนาะ อ่าเราจะได้รู้นะครับว่าเราต้องกระจายกำลังสามเข้าไปในวงเล็บด้วย กรัมไม่มีคำอุปสรรคนะครับ C คือสิบกำลังลบอะไรเอ่ยเซนติเซนติคือลบสองเนาะแล้วก็ m นะครับทั้งหมดกำลัง สามนั่นเองนะครับต้องการกิโลกรัม ก็วงกลมไว้นะครับส่วนข้างล่างนี้มีคำอุปสรรคคือตัว K นะครับ ที่มีพีไม่วงกลมไว้เนี่ยน้องต้องเปลี่ยน คำอุปสรรคออกให้หมดถ้ามีนะครับตัว K คือกิโลนะครับคือสิบกำลัง สาม G นั่นเองนะครับลูกบาศก์เมตรส่วนลูกบาศก์เมตรเนาะตรงนี้พี่ต้องการวงกลมไว้ G ตัด G ได้ไปก่อนเลยนะครับแต่ว่าข้างหลังนี้พี่พีต้องกระจายกำลังสามเข้าไปก่อนนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ย G ตัดแล้วใช่ไหมฮะข้างล่างเหลือเป็นสิ กระจายกำลังสามเข้ามาในวงเล็บนะครับก็จะกลายเป็นเอาลบสองคูณสามเลยนะครับกลายเป็นลบหกเนาะ แล้วก็ m กำลังสามนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกิโลเนาะข้างล่างนั้นก็กลายเป็นสิบกำลังสามตัว g นี้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับอันนี้ก็กลายเป็น m กำลังสาม ส่วน m กำลังสามเนาะตัวนี้พี่ต้องการวงกลมไว้ก่อนเลย นะครับ m กำลังสามตัดกันได้เลยนะครับจากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง ส่วนด้วยอันนี้ เหลือข้างล่างอยู่สองตัวใช่ไหมฮะพี่พีทก็เลยต้องคูณสิบกำลัง สามไปด้วยนะครับหน่วยนั้นก็เหลือตรงที่พี่พีทแค่ วงกลมไว้นั่นเองอย่างนี้เลยนะครับอ่ะจากตรงนี้ต่อเลยนะครับอันนี้ กำลังเนี่ยคูณกันอยู่ข้างล่างเนาะเราก็มีความสัมพันธ์ว่าฐานเหมือนกันคูณกันนะฮะเราจะเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสิบกำลังลบหกคูณกันแล้วเอาเลขชี้กำลังบวกกันอย่างนี้เนาะลบหกบวกสาม กิโลกรัมนะครับส่วนด้วยลูกบาศก์เมตรเนาะหรืออาจจะคิดต่อนะครับก็จะกลายเป็น อันนี้ลบหกบวกสามกลายเป็นลบสามนั่นเองนะครับผมอย่างนี้นะจากนั้นนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นกำลังติดลบใช่ไหมฮะเรามีความสัมพันธ์ว่าอะไรนะหนึ่งส่วน a กำลังลบ n จะเท่ากับ a กำลัง n ก็คือกำลังติดลบนะครับให้เราย้ายขึ้นไปเลยนะกำลังก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับตอบข้อที่สามกันเลยนะครับอ่ะสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับข้อนี้นะครับเราต้องการเป็นหน่วยสองหน่วยเลยพร้อมกันนะฮะกรัมต่อลูกบาศก์เซนเนาะ ให้เราคูณกิโลกรัมส่วนกิโลกรัมเข้าไปคูณลูกบาศก์เมตรส่วนลูกบาศก์เมตรเข้าไปเพราะโจทย์ต้องการถามหากิโลกรัมกับลูกบาศก์เมตรนะครับก็เลยต้องการอะไรให้เราคูณเข้าและหารออกในตัวนั้นทั้งคู่เลยแต่เนื่องจากมีคำว่าต่อแสดงว่าหน่วยนั้นต้องหารกันดังนั้นตอนที่พิพิธวงกลมนั้นต้องวงกลมแบบทะแยงเพื่อแสดงความสัมพันธ์ที่ว่าหารกันอยู่ ตรงที่วงกลมนั้นนะฮะน้องเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยนะนะครับเปลี่ยนหน่วยเฉพาะตรงที่ไม่มีวงกลมไว้คือเปลี่ยนหน่วยคือคำอุปสรรคนั่นเองคำอุปสรรคคือคำที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของ พี่พีทนั่นเองนะครับตัว c คือสิบกำลังลบสอง นะครับ ทั้งหมดกำลังสามนะครับ ตรงนี้กิโลคือสิบกำลังสามเนาะ g ตัด g กระจายกำลังสามเข้าไปในวงเล็บด้วยนะครับอย่าลืมลบสองคูณสาม เวลากระจายกำลังเข้าไปนั้นนะครับถ้ากำลังมีอยู่ให้เราเอากำลังคูณกันเลยนะครับและ m ก็เลยกำลังสามเพราะ m ไม่มีกำลังนะครับพอ m คูณกันสามทีก็จะกลายเป็น m กำลังสามหรือกระจายกำลังสามเข้ามาก็จะกลายเป็น m กำลังสามนั่นเองต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้นะครับจากนั้นก็ตัดหน่วยคิดเลขออกมา เลยนะครับผม ถัดมานะครับรูปแบบคล้ายๆกันเนาะมาดูข้อที่ ยี่สิบเก้ากันเลยนะครับวัตถุหนึ่งมีความหนาแน่นเท่านี้นะครับต้องการเปลี่ยนหน่วยให้เป็นแบบนี้แน่นอนครับหลักการเดิมนะครับจาก ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ เครื่องหมาย slash นี้คือเอามาส่วนได้นะครับต้องการอะไรครับต้องการกรัมก็คูณกรัมส่วนกรัม ต้องการลูกบาศก์เซนก็คูณลูกบาศก์เซนส่วนด้วยลูกบาศก์เซนเข้าไปนะครับต้องการอะไรพี่พีทก็วงกลมไว้นั่นเองที่เหลือนะครับต้องตัดหัวทิ้งให้หมดอย่าลืมนะครับว่า ซี เอ็ม กำลังสามในที่นี้ก็คือวงเล็บ ซี เอ็ม ทั้งหมดกำลังสามนั่นเองนะครับคือต้องมีวงเล็บด้วยนะครับผมไม่เคยใส่วงเล็บเลยเนาะแต่การเปลี่ยนหน่วยนั้นจริงๆแล้วคือต้องมีวงเล็บด้วยนะครับผมอันนี้เขาละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับจากนั้นนะครับอะไรที่มี prefix หรือคำอุปสรรคนั้นตัดออกให้หมดนะครับตัว K ตัวแรกนี้เราไม่ต้องการเนาะให้เราแปลงออกมาเป็นสิบกำลังสามเลยนะครับ G ลูกบาศก์เมตรนี้คือไม่มีเตรียมตัวตัดทิ้งนะครับกรัมวงกลมไว้ส่วนกรัมตรงนี้นะครับลูกบาศก์เซนตรงนี้นะครับต้องเปลี่ยนหน่วยด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้วงกลมไว้นะฮะดังนั้นลูกบาศก์เซนนี้พี่เลยขอใส่วงเล็บด้วยแล้วกันนะครับตัว C ข้างหน้านี้เป็นคำอุปสรรคเนาะคือสิบกำลังลบสอง M ทั้งหมดกำลังสามข้างล่างนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เนาะเพราะเราไม่ต้องการเปลี่ยนหน่วยข้างล่างเนาะเพราะเราต้องการเปลี่ยนหน่วยข้างบนใช่ไหมฮะเพราะเราไม่ได้วงกลมไว้ข้างล่างนี้ก็วงกลมไว้แล้วกันนะครับเพราะเราต้องการข้างล่างเนาะแต่วงเล็บตรงนี้ไม่ต้องไปใส่ก็ได้นะครับเราจะใส่เฉพาะตรงที่เราต้องการเปลี่ยนหน่วยนะเมื่อกี้อธิบายฟังเฉยๆนะครับต่อมาตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ นะคูณสิบกำลังสาม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยทศนิยมสามตำแหน่งสิบกำลังสามนี่คือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน คูณเข้าไปค่าต้องมากขึ้นไหมครับเวลาเอา หนึ่งพัน คูณเข้าไปค่าต้องมากขึ้นนะครับแต่เนื่องจากกำลังสามเนี่ยคือทศนิยมกี่ตำแหน่งเอ่ยสามตำแหน่งนั่นเองนะครับแสดงว่าค่าต้องมากขึ้นโดยการเลื่อนทศนิยมไปสามตำแหน่ง ในที่นี้ก็คือเลขสี่นั่นเองนะครับคูณพันค่าต้องมากขึ้นเนาะสิบกำลังสามนี่คือ หนึ่งพัน นะครับก็เลยเหลือแค่สี่ตัวเดียวเพราะตอนแรกเป็นทศนิยมแบบสามตำแหน่งเนาะเวลาคูณพันเข้าไป ตำแหน่งทั้งสามก็จะหายไปหมดพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้ก็ติดไว้ก่อนนะกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร คูณกรัมนะครับวงกลมไว้กรัมข้างล่าง จากนั้นตรงนี้พี่พีกระจายกำลังสามเข้ามานะครับลบสองคูณสามกลายเป็นลบหก m กำลังสามอันนี้ก็กลายเป็นลูกบาศก์เซนทั้งหมดกำลัง สามนั่นเองนะครับ อ่ะจากนั้นหน่วยตัดกันได้เลยครับตรงไหนที่ไม่ได้วงกลมนะตัดหน่วยให้หมดตรงไหนที่วงกลมอยู่ก็ไม่ต้องไปตัดหน่วยนะครับตรงนี้ก็เลยได้มากลายเป็นสี่คูณสิบกำลังลบ หก กรัมนะครับต่อลูกบาศก์ เซนติเมตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่ สองนั่นเองนะครับสรุปเนาะข้อนี้ก็ทำเหมือนข้อที่ผ่านมาเลยนะครับต้องการอะไรก็คูณเข้าหารออกด้วยตัวนั้นนะครับ ต้องการอะไรก็วงกลมไว้ด้วยนะครับ ซี เอ็ม กำลังสามอย่าลืมเนาะคือทั้งหมดกำลังสามนะครับตัว C คือสิบกำลังลบสองเนาะข้างล่างไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยนะครับเพราะเราต้องการข้างล่างอยู่ นั่นเองนะครับจากนั้นก็คิดเลขตัดหน่วยกันเลยนะครับถัดมานะครับให้เราไปดูข้อที่สามสิบกันเลยนะครับอัตราเร็วยี่สิบห้าเมตรต่อวินาที มีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลกรัมต่อชั่วโมงเนาะนะครับตรงนี้นะครับยี่สิ ห้า เมตรต่อวินาทีเนาะทีนี้นะครับเราต้องการเปลี่ยนหน่วยให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมฮะดังนั้นนะครับพี่พีก็เลยต้องคูณกิโลเมตรส่วนกิโลเมตร ต่อชั่วโมงใช่ไหมฮะต้องการชั่วโมงด้วยก็เลยคูณชั่วโมงส่วนด้วยชั่วโมงเข้าไป นะครับต้องการอะไรให้เราวงกลมไว้นะฮะต้องการกิโลเมตรพี่พีก็เลยต้องวงกลมไว้ต้องการชั่วโมงพี่พีทก็เลยต้อง วงกลมชั่วโมงไปด้วยนะครับจากนั้นนะครับอะไรที่ไม่ต้องการนั้น เอาคำอุปสรรคหรือ prefix ออกให้หมดนั่นเองนะครับวงกลมนี้เราไม่ต้องเอาออกนะเอาแต่ข้างล่างออกกิโลนี่คือสิบกำลังสามนะครับอันนี้ก็เป็นเมตรเนาะชั่วโมงต้องเปลี่ยนเป็นวิด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นในหน่วยมูลฐานเนาะเพื่อว่าวิกับวิจะได้ตัดกันได้ชั่วโมงหนึ่งมีกี่วิครับ หนึ่งชั่วโมงนั้นนะครับประกอบไปด้วยหกสิบนาที นะครับและในหกสิบนาทีนั้นนะครับ ก็ในหนึ่งนาทีนั้นก็มีกี่วิฮะหกสิบวินั่นเองนะครับดังนั้นนะครับหนึ่งชั่วโมงก็เลยเป็น สามพันหกร้อย วินาทีนั่นเองนะครับ หนึ่งนาทีเนาะ เท่ากับหกสิบวินะครับหนึ่งนาทีหกสิบวิหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีดังนั้นหนึ่งชั่วโมงก็เลยต้องเอาหกสิบนาทีคูณอีกหกสิบวินะครับตรงนี้ก็เลยใส่เป็น สามพันหกร้อย วินาทีนั่นเองส่วนข้างล่างนั้นนะครับชั่วโมงนั้นพี่พีทวงกลมไว้เนาะห้ามตัดหน่วยทิ้งล่ะเพราะเราต้องการให้หน่วยหารกันนะครับเพราะเขาบอกว่ากิโลเมตรส่วนด้วยชั่วโมงนั่นเองนะครับเมตรตัดเมตรวิตัดวินะครับดังนั้นนะครับยี่สิบห้า เอาตัวเลขมารวมกันเลยนะครับ สามพันหกร้อย ส่วนด้วยสิบกำลังสามกิโลเมตรส่วนด้วยชั่วโมงแล้วนะครับดังนั้นนะครับสิบกำลังสามเนี่ยพี่พีทอาจจะแปลงเป็น หนึ่งพัน ละกันนะครับที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะสิบกำลังสามมีค่าเป็น หนึ่งพัน นั่นเองนะครับอืมจำไว้นะครับก็คือศูนย์อีกสามตัวนั่นเองนะ ทีนี้ศูนย์ตัดเลยเอาแม่อะไรตัดดีครับแม่สองตัดสอง สิบแปดได้สามสิบหก สอง ห้าสิบ ก็คือจะกลายเป็นยี่สิบห้า คูณสิบแปดส่วนห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ จากนั้นเอาห้าตัดยี่สิบห้าได้ห้า สิบแปด ห้าได้เก้าสิบคำตอบคือเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับตอบข้อที่สี่กันเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับสรุปว่า ถ้าหากว่า เราเจอเมตรต่อวิเนาะ ต้องการเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอ่ะจดเพิ่มไปนะครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราเจอเมตรต่อวินาทีเนี่ย ต้องการเปลี่ยนให้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ ให้เราคูณด้วยสิบแปดส่วนห้าเข้าไป นะครับ ในทางตรงข้ามนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย แล้วเราต้องการเปลี่ยนให้เป็น เมตร ต่อวิเนี่ยนะฮะ ให้เราคูณด้วย ห้าส่วนสิบแปด เข้าไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเจอบ่อยนะครับจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวิเนี่ยให้เราคูณห้าส่วนสิบแปดเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบ เวลาเราจะแทนค่าในสูตรฟิสิกส์นะครับสำหรับสี่สูตรการเคลื่อนที่นั้นนะส่วนใหญ่นะครับเราจะต้องเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็น เมตรต่อวินาทีก่อนนะครับถึงจะแทนค่าในสูตรหลักได้อันนี้เนี่ยคือเมตรต่อวิเนี่ยคือหน่วยของ เอส ไอ unit นั่นเองนะครับเป็นหน่วยที่เอาไว้ใช้แทนสูตรนะครับต้องเปลี่ยนหน่วย ให้อยู่ในรูปแบบของหน่วย เอส ไอ ก่อนถึงจะแทนค่าในสูตรแล้วถึงจะถูกต้องนะครับ แต่สำหรับคำถามถ้าเกิดอยากว่าแต่สำหรับคำถามถ้าเกิดคำถามอยากถามว่าเมตรต่อวิเท่ากับกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นให้น้องคูณสิบแปดส่วนห้าเข้าไปก็ต้องดูคำถามดีๆด้วยนะครับผม